สวัสดีครับ สวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกคนนะครับ วันนี้ได้เวลาสำหรับการมาเคลียร์ปัญหาพวกสิวอุดตันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากดกดสิวกันนะครับ วันนี้ก็กดสิวอยู่ที่เดิมนะครับ ที่กองจูคลินิกนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ จะลดน้อยลงจากเมื่อช่วง สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงที่แบบสิวเห่อเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ก็มีสิวอักเสบบ้างประปรายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสิวอุดตัน เพราะเป็นคนผิวมันแล้วก็รูขุมขนกว้างนะครับ มันก็จะแบบเวลานอนดึกหรือว่าเวลา แต่งหน้านานหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็จะเริ่มมีสิวอุดตันละ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมากดออกนะครับ cleansing หน้านะครับ ก็คือว่าล้างหน้านะครับให้สะอาด มันมีสิวเยอะไหมครับ เท่าที่ดู
สิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่ค่อยเยอะเนาะ เมื่อคืนมีไอตัวที่มันเป็นสิวอักเสบแอบเจาะ
อืม
แอบเจาะนิดหน่อย
อืมยังเซฟอยู่นิดหน่อย
คลิปกดสิวของคนอินเดียคนอะไรพวกนั้นคือเขาแบบ มันใหญ่มากเลยเนาะ
ไม่เคยกดสักทีเหอะ <laughs> แบบอลังการออกมาที
เคยเคยมีแบบคนมากดแบบสิวเยอะมากแบบเต็มหน้าไหม
มีค่ะแบบทุกรูขุมขนเลยอะทั่วหน้าเลยอะ
โอ้
ไม่รู้เขาแพ้อะไรมาบางคนเขาแพ้ครีม
อืม แต่กดออกมันก็ดีเนาะ มันแบบ
กดออกมันก็ดีมันก็จะ
มันเหมือนแบบมันลดลดการ
ใช่ค่ะ
การที่พวกสิวอุดตันมันจะกลายไปเป็นสิวอักเสบเพิ่มเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่
แต่ไม่แนะนำให้ไปบีบเองเนาะ เพราะเนื้อจะช้ำ
ใช่ค่ะน่าจะช้ำมา ทิ้งรอยดำเยอะ
วิธีการสังเกตนี่คือยังไงครับ สังเกตแบบ
มันก็ถ้าเป็นสิวอุดตันมันก็จะมันมันจะเป็นแบบหัวดำมั่งแล้วก็ถ้ามันอยู่ใต้ผิวมันไม่ได้มันไม่ใช่หัวเปิดมันจะเวลาจับไปมันจะรู้สึกเลยว่ามันมีเป็นไตว่ามีสิวใช่เราก็สังเกตข้างบนว่ามันเป็นหัวขุ่นๆอย่างนี้ผิวไม่เรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไต นิดนึง อืม อืม
มันจะสังเกตได้
เพราะบางคนแบบบางบางทีมัน กดเองหรือว่าบีบเองบีบไม่ออกเงี้ย มันก็จะอักเสบเนาะ
ใช่ค่ะมันจะอักเสบแล้วก็จะเป็นรอยดำ
อ่าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแอบมีน้ำตาซึมๆกันนิดนึงตรงบริเวณจมูกนะครับ เพราะว่า สิวเซียนเยอะจริงๆนะครับ ด้วยความที่เป็นคนสิวขึ้นง่ายนะครับ แล้วก็อยู่เชียงใหม่เนาะ ก็จะไม่ค่อยได้แบบมากดสิวบ่อยอะไรมากมาย ก็ ก็จะมีแบบ กดเองที่บ้านบ้าง แต่ต้องใส่ถุงมือ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเครื่องมือนะครับ ให้ให้ให้ดีนะครับ ใช้เข็ม ในการจิ้มที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าการกดสิวเองเนี่ยมันก็ไม่ทั่วถึง เพราะมันจะไม่เห็นตรงบริเวณข้างๆหน้าเนี่ย เราจะมองไม่เห็นนะครับ เอ่อ การให้ที่คลินิกหรือว่าให้ที่สถานความงามนะครับ กดหรือว่าดูแลให้เนี่ยก็จะหมดจดมากกว่านะครับ